เหลือสามหมุน โอ้โห เจ็บเยอะอยู่นะ ขอสีเหลืองสองอัน โอเค ขอตัวคูณได้ไหม ตัวคูณมาสวยงาม พระจันทร์ พระจันทร์สวย โอ้โห เปิดนี้ ขออนุญาตคิดตังค์เลยฮะ คูณสิบเก้า เปิดนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่น แอนฟิลด์กันอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม Starlight Princess ของค่าย Pragmatic Play ฮะ วันนี้เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ พาคุณผู้ชมมาเล่นเกมค่ายอื่นกันบ้างนะ เดี๋ยวจะเบื่อค่าย พี จี กันไปซะก่อนนะ มาวันนี้ทุน หนึ่งแสน เรามาซื้อกันที่ราคา ห้าหมื่นสี่พัน หรือราคาที่เบ็ด ห้าร้อยสี่สิบ นะ โอ้ ขอเบาเสียงสักครู่นะ มา เสียงมันดังไปนะ ค่าย พี จี น่าจะทำบ้างนะ ที่มีให้ปรับลดเสียงตัวเกมเนี่ย บางเกมนี่ลั่นหูไปเลยนะ ค่าย พี จี มาฮะ ซื้อที่ ห้าหมื่นสี่พัน โอ้โห ตัวคูณหล่นนะ แต่มันจ่ายไม่เยอะเท่าไหร่นะส่วนมากเกมนี้เวลามันไหลเยอะๆ มันไม่ค่อยเสกตัวคูณให้นะ โอ้โห เปิดนี้ ไม่มีตัวคูณลงเลยเหรอ ขอสักตัว โอ้โห ตัวอะไรก็ได้ เนี่ย พอเสกปุ๊บมันก็จ่ายน้อย หรือว่าบางทีส่วนมากจะไม่ค่อยจ่ายนะ เก็บตัวคูณคูณสิบปะ โอเค ไม่น่าจ่ายนะ ตัวคูณลง นั่นไง โอ้โห อีกสองหมุนตัวคูณลงไม่จ่าย คูณลงอีกก็ไม่จ่าย หมุนสุดท้ายก็ยังไม่จ่ายนะ ซื้อ ห้าหมื่นสี่พัน ทอนคืนมา หนึ่งหมื่น ฮะ โอเค ขอลดเบ็ดดูบ้างนะ ไป ซื้อที่ สี่หมื่นสองพัน ฮะ เปิดนี้ โอ้โห มันเจ็บเกินนะ มา เป็นดาวสองดวง ขอดาวสองดวงฮะ โอ้โห ไม่ลงอีก ไม่จ่าย โอเค เป็นขอเขียวสอง ตัวถูกมันยังไม่จ่ายให้เลยนะ ไม่น่าจะมีไหลต่อแล้ว โอ้โห โอเค เกมนี้ก็คล้ายๆเกม Sweet Bonanza นะ ที่ได้ scatter สามตัวก็จะบวกอีกห้าหมุนนะ
Celestial bliss.
โอเค ได้คูณแรกมาแล้ว คูณสี่โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยอะ
Celestial bliss.
โอเค จ่ายสวยงาม ขอน้ำเงินสอง มันไม่ไหลเลยนะ เวลามีตัวคูณเนี่ย
Stardust magic.
เริ่มหัวเสียนะ
Star power.
โอ้โห ตัวคูณมีไหม โอเค ตัวคูณมี ไม่น่าไหลต่อละ โอ้ย มีไอ้เขียว น่าจะหมดแล้วล่ะ คูณแปดเปิดนี้ หกพันห้า โอเค ทุนลงมาอีกหน่อย อีกห้าหมุนนะ เหลือสามหมุน โอ้โห เจ็บเยอะอยู่นะ ขอสีเหลืองสองอัน โอเค ขอตัวคูณได้ไหม ตัวคูณมาสวยงาม พระจันทร์ พระจันทร์สวย โอ้โห เปิดนี้ ขออนุญาตคิดตังค์เลยฮะ คูณสิบเก้า เปิดนี้ แสนห้าหมื่นแปดพันฮะ ขออนุญาตคิดตังค์อีกหนึ่งทีฮะ โอ้โห รู้เรื่องเลยฮะ โอเค
Congratulations!
จบที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะ โอ้โห โอเคฮะ สำหรับวันนี้ทุนแสนแล้วก็บวกมาประมาณ แปดหมื่น กว่าๆนะ โอ้โห ขออนุญาตหนีเลยดีกว่านะ สำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับเกมหน้านั้น คลิปหน้านั้นผมจะเอาเกมไหนมาฝากกันก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ